สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ั บัอ่ะพบ
บ
ะ
กับพวกเรานะกับรายการ
เมามันคันป
เมามันคันป
เต๋าที
าก
ากจอยสจีค่ะ
วีพูครับ
ชะโอมคร
นะคุณผู้ชมัช่วงแรกช่วงนี้สนับสนุนโดย
บ
Armor Egg นะผลิตภัณฑ์กำจัดเชื้อแบคทีเรียนะฮะพ่นครั้งหนึ่งเนี่ยอยู่ได้ สามสิบ วันเลยทีเดียวนะฮะตอนนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าโควิด
อืม
สิบเก้า ยังไม่หายไปนะฮะก็ต้องระมัดระวังในความสะอาดกันด้วยนะฮะในรถในห้องน้ำหรือว่าในชักโครกสาธารณะเนี่ยนะฮะต้องพ่นแล้วเช็ดเลยนะฮะจริงๆแล้วตัวยานำเข้ามาจากต่างประเทศแล้วก็พ่นครั้งหนึ่งเนี่ยจะอยู่ออกฤทธิ์ได้
ครับ
สามสิบ วันเลยทีเดียวสำหรับ Armor Egg หนึ่งเดือนการันตีเลยเขาขายเขาการันตีมาแล้วนะฮะว่าขายได้ หนึ่งพัน ขวดนะคุณผู้ชมนะฮะเป็นสินค้าขายดีของอ่าเคนเซ่นเลยทีเดียววันนี้มาแล้วพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
มาพร้อมกัน สอง โปรโมชั่นเลยนะคะสำหรับโปรโมชั่นแรกมีนา Love หนึ่งค่ะ ถ้าวันนี้คุณรับไปเลย Armor แปดขนาด หกสิบมิลลิลิตร ปกติราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด บาท แต่วันนี้ให้คุณจ่ายเพียงแค่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น แล้วก็ยังแถมให้เลยฟรีๆนะคะแบบ refill เติมอีกหนึ่งแท่ง ส่วนโปรโมชั่นที่ สอง มีนา Love สอง นะคะ ถ้าวันนี้คุณรับไปเลย Armor แปดขนาด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ปกติ สองพันห้าร้อยเก้าสิบแปด บาท แต่วันนี้ให้คุณจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้น แล้ววันนี้ยังแถมให้เลยฟรีๆนะคะกับ Armor แปดขนาด หกสิบมิลลิลิตร แล้วก็แบบ refill เติมอีกหนึ่งแท่ง สนใจโทรได้เลยค่ะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม แปด ห้า หกย้ำนะคะ
ครับ
ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สามแปดห้า
ใช่ครับ
หกค่
อ่ะโทรมาครับ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมข่าวแรกของเราเป็นข่าวของใครเอ่ย
ะ นี่เลยนะคะ เกี่ยวโยงกับพี่ธัญญานั่นเอง เรื่องของพี่ธัญญาแล้วก็พี่เป๊กสัญชัยเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่หลายคนเนี่ยจับตามองมาโดยตลอดนะแม่เนาะ
ทำไมฮะ แต่เขาเขาหย่ากันแล้วนะ
อ้าวเหรอ
หย่ากันตั้งนานแล้ว
แต่เขายังอยู่กันในฐานะที่เป็นคุณพ่อคุณแม่
อ่าใช่ใช่
อ๋อเขาก็อยากที่จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้สมบูรณ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ทีนี้เนี่ยมันก็ไม่วายมีอีกหนึ่งดราม่าเข้ามาค่ะสำหรับนี่เลยนักแสดงแล้วก็นางแบบสาวชื่อดังคุณเข็มรุจิรานะคะ หรือว่าชื่อใหม่ก็คือคุณเข็มลภัทรดานั่นเองออกมาโพสต์ข้อความนะคะ ใน Facebook ส่วนตัวมีการเล่าเรื่องราวถึงเธอนะคะที่ถูกสาวรุ่นพี่เนี่ยวัยใกล้ ห้าสิบ คนหนึ่งตามหึงสามีแบบไร้สติ
หนุ่ย
จนทำให้หลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่าสาวรุ่นพี่คนนี้เนี่ยหมายถึงใครกันซึ่งก็มีบางคนโยงไปถึงคู่ของพี่ธัญญาแล้วก็คุณเป๊กนั่นเองเพราะว่าสิ่งที่คุณเข็มออกมาโพสต์เนี่ยไม่ใช่เป็นการโพสต์ขำๆนะแม่
อืม อืม ครับ
เป็นการโพสต์แบบจริงจังมากๆนะประมาณว่าแบบเนี่ยหนูก็ไม่ได้แบบว่ายุ่งกับแฟนของพี่มาตั้งนานแล้วนะ
จริงจัง เออฮะ
ตอนนั้นเราแค่แบบรู้จักกันแวบๆอะไรประมาณทำนองนี้นะคะ
อืมอืมอืม
หลายคนก็เลยโยงไปถึงคู่ของคุณเป๊กแล้วก็คุณธัญญานั่นเอง ทีนี้เนี่ยพี่ธัญญาก็เลยออกมาเปิดใจพร้อมกับพี่เป๊กถึงเรื่องนี้เป็นครั้งแรกนะคะ โดยพี่ธัญญาเขาก็บอกว่าพี่ธัญญาก็บอกว่าต้องบอกว่าเข็มเนี่ยเป็นผู้ดูแลรุ่นแรกๆเลย ดูแลจนแก่แล้วนะคะ จนแบบต้องหาสามีให้น้องเลยกลัวน้องจะขายไม่ออกซะด้วยซ้ำไป
เออ
อันนี้อันนี้ชมหรือกัดน้องคะ
อันนี้พูดขำๆไงแม่
เหรอ
พอพูดไปก็หัวเราะไป
อ๋อเหรอ
เออเพราะพี่ธัญญาก็บอกว่าเพราะใครก็ตามที่มาจีบน้องเข็มเนี่ยต้องผ่านพี่เป๊กก่อนนะ เพราะว่าเข็มเขาก็จะพามาแนะนำแล้วก็ถามว่าเอ๊ะคนนี้โอเคไหมพี่เป๊ก
อ๋
อืม
อะไรอย่างเงี้ยบมือนให้มาสแกนก่อนอะไรประมาณนี้เขาบอกว่าคือเรากับเข็มเนี่ยสนิทกันมานานแล้ว
อ อืม
เข็มกับพี่เป๊กเขาก็สนิทกันก่อนที่ย่าจะมารู้จักกับพี่เป๊กอีก ด้านของพี่เป๊กสัญชัยเองเขาก็บอกว่าเรื่องนี้ผมไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับผมก็อยู่กับเข็มทุกวันทานข้าวเย็นด้วยกันที่บ้าน
ก็คงไม่ใช่นะครับ
เป็นน้องที่สนิทกันมานานแล้ว ถามว่าโกรธไหมคนโยงเป็นเราอีกแล้ว ชินแล้วครับ
อ๋อก็คงไม่ใช่คงจะเป็นคนอื่น
เออ
เนอะ
เพราะว่าดาราสาวใกล้วัยห้าสิบเนี่ยมันมีเยอะ
ครับ
มันไม่ได้มีแค่
อืม
ก็คือพวกยุคเก้าศูนย์
เนี่ยพี่ธัญญาอ๋อ
พวกดารายุคเก้าศูนย์มันมันก็ไม่ได้มีแค่ธัญญาคนเดียวไง
เพราะเขาก็รู้จักคนยุคนั้น อ
มันมีเป็น
เยอะแยะไปหมืด
ม
โอ้ยมีเป็นร้อยอ่ะอืม
อืม ที่ยังอยู่ในวงการนะ
อ๋
ใช่
เออ
อ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเจ้าตัวออกมาพูดขนาดนี้แล้วคงไม่ใช่
เนาะ
คงไม่ใช่อาจจะเป็นคนอื่น
อื
อาจจะเป็นคนอื่นซึ่งเราก็ไม่สามารถรู้ได้คนที่จะรู้ได้ก็คือเข็ม
ม ใช
อืม
เข็มรุจิราเมื่อก่อนเขาชื่อรุจิราช่วยเกื้อ
่ ค่ะ
นะฮะเป็นนักแสดงสมัยก่อนยูมาป่ะไม่แน่ใจช่องสามนะฮะ
ครับ
เล่นช่องสามแล้วก็
อืม
อืม
นานแล้วเจอเข็มอีกทีนึงตอนเข็มมาอยู่ช่องช่องแปด
อ๋
อืม
อาร์ เอส
อ
ทำรายการกับพี่หนุ่มแล้วตอนหลังพี่
ค่ะ
อืม
หนุ่มก็แยกมาทำช่องสาม แล้วเข็มก็หายหน้าหายตาไป
อืม
หายหน้าหายตาไปแล้วก็ไม่ค่อยได้เห็นเข็มสักเท่าไหร่แล้วนะฮะแล้วก็ก็เนี่ยเพิ่งมาเห็นข่าวตอนนี้ก็มีข่าวขึ้นมาอีกทีหนึ่ง
อืม
อืม
นะฮะแต่เข็มปฏิเสธแล้วว่าไม่ใช่เธอ
ค่
อืม
นะฮะไอ้ไอ้พันธัญญาปฏิเสธแล้วว่าไม่ใช่พี่เป๊ก
ะ บอกว่าไม่ใช
เออ
อืม
ก็น่าจะเป็นคนอื่น
่
นะฮะ
อืม
ที่อยู่
เอออะไรอะไรเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
อะไรล่ะอ่ะอ่ะอ่ะ ป้าที่เป็นคนอื่นใช่ไหม
อ๋อเมื่อกี้ก่อนหลังจากคำว่าคนอื่นอะ อะไรนะ เมื่อกี้เธอพูดหลุดมาคำนึงอ่ะแม่ได้ยินอ่ะ
อะไรอ่ะ ไม่ไม่มีไม่หลุดไม่หลุด
เอ
เขา
อ
เนี่ย
ไม่หลุดหรอกแม่คนนี้เขา safe ด
อ๋อีเหรอ
เออ
อืม
คะอืมนะ
เออ
แต่เมื่อกี้เห็นอยากฉีดพ่นอะไรกันเห็นจับขวดกันใหญ่เลยแม่
ฮะ อ๋อไม่หรอกอาร์เมอร์เอ็กเขาใช้ดี
อ๋อ
โอม
เออ
แม่บอกว่าขวดมันใหญ่ใช่ไหม
โอมโอมเนี่ยเขานี่เขามีมุกเห็นไหมตรงคอเขามีมุกเห็นไหม
อ๋ออ๋ออ๋อยังไงแม่
เขาฝังมุกไว้ไงแล้วเขา
เออ
ต้องสะอาด
ฝั่งมุกตรงไหนคุณแม่
ตรงคอ
อ๋อตรงจี้จี้ที่
อ๋อ
เอ
คอ
ให้รู้ว่ามีเจ้าของแล้ว
อที่ที่คอ
เออ
ไม่ใช่เคยพวกที่ว่าว่าที่สว
อ๋อเหรอ <laughs> ให้รู้ว่ามีเจ้าของแล้ว
เออ
สร้อยแทนใจ
เออนะฮะ
เออฝั่ง
อืม
อันนี้เราผ่าออกมาหรือว่ายังไงมุกเนี่ย
มุกนะ อันนี้คือแบบไม่ได้พา
งมในมหาสมุทร
งมในมหาสมุทรเลย
ไออีบ้าเวลาได้หอยมุกเข้ามาเขาต้องเปิดแล้วก็ต้องผ่ามุกออกมา
อ๋อ
เออ
คิดแต่เรื่องสกปรก
ก็ยังไม่ได้คิดอะไรเลยนะ
คิดแต่เรื่องสกปรกเรื่องอัปมงคลเอ
เออ เออ
อ
แม่เคยแบบ
มุกเม็ดใหญ่มากเลยนะเม็ดใหญ่
เม็ดใหญ่ไหมแม่เคยแม่เคยโดนฝังมุกไหม
แม่เคยกินชาไข่มุก
อ๋อ
อ๋อ ช่วงนี้เทรนด์มันมานะ
เออ
และ
อืม
อร่อยไหม
ก่อนหน้าจะมีชาไข่มุกมันจะมีชาไข่มุกอีกแบบหนึ่ง
ยังไงแม่
มันจะเป็นขวดเล็กๆแล้วเขาจะเอามุกทะเลเนี่ยมาบด
อ่าฮะอ่าฮะ อืม
บดแล้วก็เอามาใส่ผสมกับวิตามินต่างๆแล้วเขาจะเอาหลอดพิเศษหลอดอันนึงเล็กๆอะคล้ายๆกับหลอดยาคูลแค่
อ่าอ่า
อ่า
ทิ่มลงไปแล้วก็ดูด
เออ
หรอ
วันหนึ่งเขาให้กินแค่ขวดเล็กแต่เดี๋ยวนี้มันไม่มีขายแล้ว
มันช่วยอะไรอะคะแม่
โอ้ย
เขาบอกว่ามันจะช่วยในเรื่องของผิว
อ๋อเห
เออ
พรรณเรื่องของอายุให้มันดูเด็กลง
รอ อันนี้เพิ่งเคยได้ยินเลย
มันนานแล้วประมาณสิบกว่าปีแล้วสิบกว่า
โอ้แม่
อืมเกิด
ปีแล้ว
เคยลองทานไหม
มาไม่เห็นแล้วนะ
ซื้อซื้อมาเป็นแพ็ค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 เลยสมัยก่อนทีวีพูเขาเขาจะมีสปอนเซอร์เป็นพวกเนี่ยไข่ไข่ชาไข่มุกอะ
อร่อยไหมแม่ อ๋ออ๋อ
อ่า
แล้วเขาก็จะซื้อเราในฐานะพนักงานเขาจะซื้อในราคาถูก
อืม
อ๋
ไง
อืม
แล้วเขา
อ
ราคาแบบ
จะซื้อมามาบอกว่าอ่าสามสิบสามสิบขวด
กันเอง
อืมอืม
เดือนหนึ่งแต่วันหนึ่งเราก็กินห้าขวด
ค่ะ โอ้โห
กินเยอะจังอะแม่
แม่ เกิน limit แล้วมั้ง
มันอร่อย
อร่อยอะ
นิด
มันอร่อยเหรอะคะ
นี่เล็กกว่าอันนี้อีกนะเล็กกว่าที่เขาอาร์เมอร์เอ็กแถมอีกนะเออเล็กกว่า
refill เนาะเออ
refill อาร์เมอร์เอ็กอีกนะเธอเขาให้กินแค่วันละ
อ๋อ
โหนี่ว่าเหล็ก
ขวด
แล้วทำไมมันหายไปอะแม่
เหรอเนี่ย
ฮะ
ทำไมมันหายไปอะคะ
คือมันอาจจะไม่ได้เห็นผลหรือว่ายังไงก็ไม่รู้แล้วก็มันมีตอนหลังที่อ่านอ่านใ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 นอินเทอร์เน็ตนะฮะเขาบอกว่ากินบางคนเขากินแล้วเป็นนิ่ว
อ๋อ โอ๊ยตายละน่า
โอ้ย
เพราะมันเป็นมุก
กลัว
อันอันตราย
ไงบทไง
อ๋อมันเหมือนกับ
อ๋อ
เอ
ว่าไปตกค้างเออ
ตกค้างไง
อนั่นแหละเขาบอกเป็นนิ่วแต่
เออ
อืม
เราก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า
แต่แม่ห้าขวดต่อวันแล้วนะ
ฮะมันรสชาติอร่อย
เออและอีกอย่างน้อย
อ๋อ
มันเยอะมันให้นิดเดียว
อ
เออ
หนูเคยเห็นขวดเซรั่มปะ
ืม อ๋อน้อยๆเลย
ให้แค่นั้นน่ะเออแล้วก็ไอ้หลอดหลอดอันนึงเจาะแล้วก็ดูดแล้วก็ปุ๊บมันก็บอกเขาบอกกินแค่วันละขวด
จุ๊บ
แต่แม่
เราอะซื้อในราคาที่มันถูกไง
เออ
ค่ะ
เราก็เลยกินวันละห้าขวดแช่เย็นกินวันละห้าขวดไงแล้วตอนหลังก็ไม่เห็นไอ้พวกนี้ขายอีก
โอ้โห โหแม่
หายไป
แล้ว
หายไปเลยกินชานมไข่มุกแทน
แล้ว
ไม่กิน
ไม่กินเหรอแม่
อ้วน
เออ
ชานมไข่มุกตัวอ้วนเลยนะเธอ
อ๋อ ใช่แม่นั้นเรามากิน
เออ
มุกนี้แทนเหรอ
นี่อันนี้มุก
แล้วแม่เคยกินมุกไหมเคยกินมุกไหม
ฮะ เคยกินมุกไหมเคยเล่นมุก
เคยเล่นมุกแบบไหน
อ๋อ
คือตอนนั้นไปงานสังคมแล้ว
เออ
ค่ะ
ก็ได้ของรางวัลเป็นมุก
อ๋
อ๋อเพชรเพชรพลอยพลอย
แล้วหนู
อ
มุก
เคยฝังมุกไหม
ไม่อุ้ย นี่ไงฝังไว้ที่จี้นี่ไง
ไม่ใช่ของที่จี้
<coughs> อะไรนะ
ฝังไว้ที่ไหนแม่
ฝังไว้ที่ไหน ที่ไหนแม่
ทำไมแม่มองต่ำจัง
กำไรหรือเปล่า
อ๋อกำไร
ไม่
อ๋อหัวเข็มขัด
นาฬิกา
ไม่ใช่
หัว
ไม่ใช่เหรอ
อีนี่เนี่ยฝังประมาณสิบกว่าเม็ดนะ
เข็มขัด
หรอแม่อุ้ยแล้วมัน
เอ อ ฝังฝัง
หัว
มันมีที่ให้ฝังเหรอคะ
รอบเลยนะ เปิดออกมานึกว่ามาละ
น่าเกลียดมาก
อีบ้า
อะไรล่ะ
ฉันพูดถึงมุกที่เป็นสร้อยไข่มุกที่แขน
อ๋
อ๋อ
คิดแต่เรื่องต่ำๆสกปรกสกปรก
อ เออ
อ่ะ
ไปพักดีกว่าแม่
ไปพักก่อน
พัก
เออ
เออ
กันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมช่วงนี้ต้องขอขอบคุณสเปรย์นะฮะกำจัดเชื้อแบคทีเรียอาร์เมอร์เอ็กนะฮะหนึ่งเดือนขายได้
ครับนี่เลย
หนึ่งพัน ขวดนะคุณผู้ชมนะพ่นครั้งหนึ่งอยู่ได้ สามสิบ วันสินค้าดีมีคุณภาพตัวน้ำยานำเข้ามาจากต่างประเทศวันนี้มาแล้วพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
ครับ
มาพร้อมกัน สอง โปรโมชั่นเลยนะคะสำหรับโปรโมชั่นแรกมีนาเลิฟหนึ่งค่ะ วันนี้ถ้าคุณรับไปเลย Armor แปดขนาด หกสิบมิลลิลิตร วันนี้ให้คุณจ่ายในราคาพิเศษเพียงแค่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น แล้วก็ยังแถมให้เลยฟรีๆแบบ refill เติมอีกหนึ่งแท่ง หรือถ้าคุณรับเป็นแบบโปรโมชั่นที่สองนะคะมีนาเลิฟสองเนี่ยคุณจะได้ไปเลย Armor แปดขนาด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรในราคาสุดพิเศษเหลือเพียงแค่
ครับ
หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้น แล้วก็ยังแถมให้เลยฟรีๆนะคะกับ Armor แปดขนาด หกสิบมิลลิลิตร แล้วก็แบบ refill เติมอีกหนึ่งแท่ง สนใจโทรได้เลยค่ะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม แปด ห้า หก ย้ำนะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม แปด ห้า หกค่ะ
อ่ะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนเดี๋ยวให้น้องโอมไปเอามุกออกก่อนนะฮะ
ครับ
ค่ะ
พักกันสักครู่หนึ่งก่อนฮะ
ครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ